สวัสดีครับ พบกับต๋อง DxShutter นะครับ ตอนนี้พาทุกท่านมาดูช้างป่าเกิดใหม่ กำลังเรียนวิชางัดแงะ พื้นดินกับคุณแม่อยู่นะครับ ตอนนี้เราอยู่โป่งทุ่งกวาง อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ช่วงนี้ช้างป่ามารวมโขง เพื่อคลอดลูกนะครับ เราได้เจอเจ้าตัวน้อยตัวนี้นะครับ ตั้งชื่อว่าเจ้า วันพ่อนะครับ เพราะเป็นการเกิดในช่วงใกล้เคียงกับวันสำคัญของเรานะครับ ช้างน้อยกำลัง เรียนวิชากับคุณแม่ กำลังคุ้ยเขี่ยดิน สิ่งที่เขาหยิบจับเราไม่แน่ใจว่าเป็นหญ้าหรือว่าเป็นดินนะครับ เข้าใจว่าเขาน่าจะกินดินโป่ง จุดนี้น่าจะมีเกลือแร่อะไรบางอย่างที่แม่จะให้ลูกกินเพื่อความแข็งแรง เพราะเด็กเกิดใหม่ร่างกายยังไม่แข็งแรงนะครับ ก็ต้องมีการคุ้ยเขี่ยกินแบบนี้ฮะ เราอยากให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่คือลักษณะการคุ้ยเขี่ยของเขา ลูกตัวนี้เกิดได้ไม่กี่วันนะครับ เพราะว่าช้างเขาเพิ่งมารวมของบริเวณนี้ เมื่อสัก 2-3 วันที่แล้ว เราจึงคาดเดากันว่าช้างตัวนี้น่าจะอายุไม่นาน ดูขนบริเวณหัวนะครับ เป็นขนของเด็กแรกเกิด เราให้ดูกันใกล้ๆชัดๆ ยืนยันว่าน้องเกิดใหม่นะครับ เป็นเด็กแรกเกิด เรียนวิชาเอาตัวรอดกับคุณแม่ หวังว่าแม่และลูกจะ อยู่รอดปลอดภัย ในพื้นป่าแห่งนี้นะครับ เราจะทยอยนำคลิปมาลงเป็นระยะระยะ คลิปสั้นๆนะครับ ติดตามตอนต่อไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ